สัปดาห์สุดท้ายก่อนการทำประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะเริ่มเห็นกระแสข่าวการคัดค้านหรือว่าการป่วนการทำประชามตินะครับแต่เท่าที่ ThaiPBS ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นแกนนำมวลชนในพื้นที่ภาคเหนือหรือว่าตรวจสอบข้อมูลจากตำรวจในพื้นที่ภาคอีสานก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวลักษณะนี้มีความเคลื่อนไหวที่ภาคใต้ที่น่าสนใจก็คือการขึ้นป้ายข้อความคัดค้านการทำประชามติครับ เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหลังมีผู้ก่อเหตุนำป้ายผ้าแสดงข้อความคัดค้านการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญมาแขวนไว้ริมถนนสาธารณะและก็พ่นสีสเปรย์บนท้องถนนเกิดขึ้นทั้งที่จังหวัดนราธิวาสปัตตานีและสงขลาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ ขณะที่บรรยากาศการรณรงค์ให้ประชาชนออกเสียงลงประชามติในช่วงโค้งสุดท้ายที่จังหวัดสงขลาคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เร่งรัดให้คณะอนุกรรมการการออกเสียงประชามติทั้ง สิบหก อำเภอรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด ส่วนที่จังหวัดกระบี่คณะกรรมการการเลือกตั้งสาธิตขั้นตอนการนับคะแนนออกเสียงให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยลงคะแนน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยเพื่อป้องกันความผิดพลาดในการทำงานนะครับ ขณะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะกรรมการการเลือกตั้งทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญกับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี พร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์ ส่วนในพื้นที่ภาคเหนือพบว่าเกือบทุกจังหวัดนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองใดๆโดยเฉพาะกลุ่มแนวร่วมนปชที่ก่อนหน้านี้มีความพยายามจะเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติในหลายๆจังหวัดแต่ว่าทั้งทหารและตำรวจได้ขอความร่วมมือไม่ให้ดำเนินการ นายวรวุฒิรุจนาภินันท์แกนนำเสื้อแดงกลุ่มรักเชียงใหม่ ห้าหนึ่ง ระบุว่าไม่ได้มีการจัดกิจกรรมอะไรแต่มีเพียงช่วยประกาศให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติให้มากที่สุดเท่านั้น ซึ่งประชาชนจะรับหรือไม่ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ไม่มีการชี้นำ ขณะที่บางจังหวัดฝ่ายทหารได้เชิญแกนนำกลุ่มมวลชนและสสในพื้นที่ไปพูดคุยทำข้อตกลงไม่ให้ทำกิจกรรมที่อาจจะผิดพรบประชามติทำให้การเคลื่อนไหวของมวลชนมีเพียงการรณรงค์เชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเท่านั้นนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุล ลงพื้นที่ติดตามการทำงานของตำรวจภูธรภาคสามที่ดูแลพื้นที่ แปด จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้เพื่อจะเพิ่มความเข้มข้นในการดูแลความสงบเรียบร้อยช่วงออกเสียงประชามติ พร้อมกับยืนยันว่าไม่พบการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่คัดค้านการลงประชามติและบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญ ที่จังหวัดอุดรธานีครับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจัดเวทีเปิดให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับลงประชามติและประเด็นคำถาม เพิ่มเติมโดยมีวิทยากรทางภาควิชาการภาคธุรกิจและเครือข่ายภาคประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นและมีผู้เข้าร่วมรับฟังมากกว่า สี่ร้อย คนครับ